ครับผมเพื่อนๆก็สวัสดีนะครับใครเข้ามาแล้วฝากเพื่อนๆนะ กดไลค์กดติดตามนะครับช่อง ไอ้อุ้ยเมืองกาญจน์ด้วยนะครับ ครับเพื่อนๆวันนี้เดี๋ยวเรามาดูเป็นเหรียญนี้นะ นี่นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อแฉล้มนะครับเมืองกาญจน์ เหรียญนี้จะสร้างปี3 กว่านะ วัดขันติเมตตานะครับก็ถือว่าผิวก็ถือว่ายังสวยอยู่ก็นำมาส่องให้เพื่อนๆดูนะครับ เบื้องต้นผมไม่ทราบนะว่ามีเก๊เปล่านะครับน่าจะยังไม่มีแหละแต่ว่าถ้า มีก็ลองนำมาเทียบกันดูแล้วกันถ้าเพื่อนๆมีของเพื่อนๆอยู่นะเป็นเหรียญที่ถือว่าแก้สวยนะครับแล้วก็ ถ้าจะเก๋ผมว่าเก๋ค่อนข้างยากแหละเพราะว่ารายละเอียดเยอะนะหย่อนด้านหลังเยอะเลยแล้วก็เดี๋ยวมาดูพวกขอบตรงขอบตัดนะ แต่เบื้องต้นก็ลงรายละเอียดกันก่อนว่าพระแท้เนี่ยเป็นอย่างไรลักษณะอย่างไรนะครับการขึ้นของตัวหนังสือต่างๆการแกะหน้าหลวงพ่อเห็นไหม มีความเล็กคมชัดทุกส่วนเลยพอเป็นพระแท้แล้วเนี่ยนะครับ เนี่ยตัวหนังสือนะคือบอกเป็นเอกลักษณ์พระแท้แล้วก็ดูพวกคราบสนิมเขียวตรงบริเวณคอหลวงพ่อนะ นี่นะครับบริเวณตัวหนังสือเห็นไหมคราบสนิมเขียวลักษณะอย่างเงี้ยคราบผงคราบฝุ่นนะครับคือใช้เป็นองค์ประกอบการดูได้จริงๆนะ ตรงจุดนี้นะครับ เห็นไหมคราบสนิมเขียวตรงคอหลวงพ่อ ลักษณะนี้คือ ขึ้นในพระแท้สนิมลักษณะนี้ตามตัวหนังสือนะครับ คือผิวเนี้ยเปิดได้แน่นอนนะเพราะว่าไม่มีกล้องไส้นะครับไม่มีถุงซีล อาจจะไม่ได้ผ่านการใช้เราแบบนี้นะแต่ว่าโดนเหรียญอื่นกระทบ ก็ทำให้ผิวเนี่ยเปิดบ้างเห็นไหมเห็นเนื้อ ทองแดงด้านในนะครับแบบนี้ แต่ว่าถ้าพูดถึงความสวยเนี่ยก็ยังสวยอยู่เลยนะเห็นไหมจมูกโด่งเปียบเลย ตาและคมชัดดี นะครับ แบบนี้ก็ถือว่าแท้ดูง่ายนะสบายตานะครับ ใช่ไหม เนี่ยไม่ต้องดูอะไรเยอะเลยไม่ต้องลงกล้องด้วยซ้ำเนี่ยใช่ไหมเข้าความเป็นพระแท้เนี่ยขึ้นมาเลยนะ สมบูรณ์มากๆนะครับ แบบนี้นะ ก็อย่างที่ก้าวไปนะครับว่าด้านหลังเนี่ยรายละเอียดเยอะนะ รายละเอียดเยอะเนี่ยดูง่ายเลยถ้าแท้ก็แท้เลยใช่ไหม คือยันแบบเป็นสั่นเป็นแท่งทุกตัวนะครับแบบนี้ ไม่ติดกันเป็นพื้นแบบนี้นะ คือเจอไม่ว่าหลวงพ่ออะไรประมาณปี3 กว่าเราก็สามารถใช้องค์นี้เป็นองค์ครู ก็ดูพวกธรรมชาติการทำผิวก็ได้ว่าผิวลักษณะนี้ประมาณปีไหนนะแล้วก็ความเล็กคมชัดเป็นอย่างไร นี่ก็ถือว่า ได้ศึกษากันเลยละองค์นี้นะผิวคืออ่อนนังแห้งแล้วพอแห้งแล้วเป็นอย่างไรนะครับ คือการรมดำแบบนี้ ก็จะอยู่ในยุคประมาณปี2กว่านะแบบนี้นะลักษณะการรมดำที่ผิวเนี่ยจะเปิดแบบนี้เห็นเป็นคลิปน้ำเงินคลิปม่วงหน่อย แต่ถ้าเป็นรมดำอย่างสไตล์หลวงพ่อนาถรุ่น2เนี่ยก็จะเป็นรมดำยุคประมาณปีนึงกว่านะครับรมดำ ก็จะอยู่ประมาณปี2500ลงขึ้นมาเนี่ยก็จะนิยมทำรมดำนะเพราะว่ารักษาผิวผ่านนะครับไม่ให้เกิดสนิมอะไรพวกนี้นะ ถ้า 2,500 ลงไปส่วนมากจะเป็นกระไหลทองแล้วก็กระไหลเงินนะครับนี่ครับ ก็สามารถศึกษาได้ใช่ไหม พระแต่ละยุคการทำผิวการรมดำก็แตกต่างกันไปในแต่ละยุคแต่ละสมัยตามเครื่องหมายเครื่องมือที่พัฒนาขึ้นนะครับ ก็จะประมาณนี้นะ ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆก็ถือว่าใช้ได้เลยคมลึกชัดเจน นะ นี่ครับนะผิวเนี่ยด้านในเนี่ยยังสวยๆอยู่เลยเพราะว่าไม่ค่อยโดนมากนะ ก็ยังเห็นคลิปม่วงๆหลุงๆอยู่ ก็ค่อยๆศึกษากันไปนะครับเพื่อนๆก็วันนี้น่าจะไว้ประมาณนี้นะเพื่อนๆถ้าวันนี้ผิดพลาดประการใดหรือว่าพูดจาไม่เหมาะสมเนี่ยต้องขออภัยด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ฝากไว้ด้วยนะฝากกดไลค์กดติดตามนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับวันนี้สวัสดีครับ